พัดลมหอยโข่งหรือว่าโบลเออร์นะครับ ก็ เป็นพัดลมที่ใช้ได้ทั้งดูดและเป่านะครับ ก็มีการใช้กันอย่างแพร่หลาย เป็นองค์ประกอบในเครื่องมือเครื่องใช้หลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องนวดข้าว หรือพวกโรงสีทั่วๆไปนะครับ อาจจะใช้ในการเป่าข้าวลีบหรือสูบลำ ก็แล้วแต่วัตถุประสงค์ที่จะใช้นะครับ ซึ่งพัดลมหอยโข่งตัวนี้ถ้าสร้างมาแบบไม่ถูกหลักนะครับ ประสิทธิภาพก็จะด้อยลงไปอย่างมาก ในวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการออกแบบตัว โครงสร้างรูปทรงของพัดลมหอยโข่งตัวนี้กันครับ เริ่มจากการหากระดาษนะครับ ที่จะใช้วาดแบบมาหนึ่งแผ่น ทำการ ขีดเส้นนะครับ แนวนอนตรงกลางแผ่นนะครับ และก็เส้นแนวตั้งตรงกลางเช่นกันนะครับ โดยเส้นนี้จะต้องตั้งฉากกันนะครับ ทำมุมฉากกัน จากนั้นให้ท่านกำหนดความโตของ ใบพัดนะครับ ว่าเมื่อใบพัดหมุนเป็นวงกลมแล้วจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าใดนะครับ ซึ่งในตัวอย่างนี้ผมจะกำหนดไว้ที่ เอ่อ สิบ เซนนะครับ เมื่อหมุนเป็นวงกลมแล้วจะความโตเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบ เซน ฉะนั้นรัศมีมันจะเท่ากับ ห้า เซนนะครับ สำหรับท่านที่จะสร้างอาจจะเป็น สิบ นิ้วก็ใช้ตัวเลข แบบเดียวกันนะครับ แต่เปลี่ยนหน่วยนะครับ จากนั้นใช้วงเวียน วง นะครับ วาดจากจุดศูนย์กลางออกมาแบบนี้นะครับ อันนี้คือความโตของการหมุนของใบพัดนะครับ ก็จะได้มา สิบ เซน ตามตัวอย่างนี้นะครับ ท่านอาจจะทำเป็น สิบ นิ้วก็ใช้หน่วยเป็นนิ้วนะครับ จากนั้นให้ท่านกางวงเวียน หนึ่ง ส่วนของเส้นผ่าศูนย์กลางนี้นะครับ ซึ่งของผมใช้เส้นผ่าศูนย์กลาง สิบ เซน ผมก็จะใช้ หนึ่ง ส่วนก็คือ หนึ่ง เซนนะครับ ถ้าท่านใช้เส้นผ่าศูนย์กลาง สิบ นิ้ว หนึ่ง ส่วนก็คือ หนึ่ง นิ้วนะครับ มาวาดวงตรงกลางอีก หนึ่ง วงนะครับ ทำการวาดกรอบสี่เหลี่ยมครอบ วงกลมวงใหญ่นะครับ ท่านก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ด้านละ สิบ เซนนะครับ ตามเส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลม ซึ่งการขีดเส้นนี้ต้องให้ได้ฉากนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสมุมฉากนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ภาพอาจจะไม่ได้ชัดเจนเท่าที่ควร และเมื่อตีกรอบให้กับวงกลมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการขีดเส้นทะแยงมุม ดังในรูปนะครับ ทั้งสองมุม ใช้วงเวียนปักที่ วงกลมวงเล็กนะครับ ตามตำแหน่งในภาพนะครับ และกางออกมาหาผิวของวงกลมวงใหญ่เพื่อหาระยะ จากนั้นเอาไป mark ตรงเส้นแนวนอน นี่ครับระยะนี้แล้วเอาไป mark ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของตัวเสื้อพัดลม จากนั้นย้ายจุดปัก วงเวียนนะครับ ไปตำแหน่ง ต่อไปในรูปและกาง รัศมีออกมาหาเส้นที่ mark เมื่อสักครู่นะครับ แล้วทำการวาดวงเวียนไปจนถึงเส้นทะแยงนะครับ ทำการย้ายจุดปักวงเวียนไปตำแหน่งต่อไปตามรูปนะครับ แล้วก็ กางวงเวียนออกมาหาจุดสิ้นสุดของเส้นที่วาดโดยวงเวียนเมื่อสักครู่ จากนั้นก็ทำการวาดวงเวียนไป จนเส้นไปบรรจบกับเส้นที่ วงเวียนปักอยู่นะครับ เราจะทำเช่นนี้โดยขยับตำแหน่งไปเรื่อยๆนะครับ จนไปถึงตำแหน่งสุดท้าย รัศมีของตัวเสื้อพัดลม ก็จะค่อยๆกางออก เมื่อวาดวงเวียนมาจนถึงจุดสุดท้ายนี้แล้ว ก็ให้ท่านวัดตำแหน่งจากจุดศูนย์กลางลงมาด้านล่างนะครับ คือรัศมีของวงกลม ให้ มาร์คที่ตำแหน่งครึ่งหนึ่งนะครับ ซึ่งในนี้ก็คือ สองจุดห้า เซน ถ้าท่านใช้ สิบ นิ้ว รัศมี ห้า นิ้ว ก็จะเป็นตำแหน่งที่ สองจุดห้า นิ้วนะครับ ก็เปลี่ยนหน่วยเอา จากนั้นทำการขีดเส้น ยาวไปจนถึงจุดเริ่มต้น ผ่านจุดเริ่มต้นไปนะครับ นี่คือปากทางออกของพัดลม จากนั้นก็วัดตรงตำแหน่งประมาณนี้นะครับ ออกมาว่าปากพัดลมจะกว้างเท่าใดนะครับ แล้วก็ไปมาร์ก ทาง ด้านนอกอีกที ทำการขีดเส้น จากจุดสิ้นสุด ของวงกลมที่เราวาดเมื่อสักครู่โดยวงเวียนนะครับ ออกไปแบบนี้ นี่คือปากของพัดลม หอยโข่งนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ และนี่ก็คือลักษณะของเสื้อพัดลมหอยโข่ง ซึ่งจะมีรัศมีที่กางออกตรงทางออกนะครับ ก็จะบานออกไป และเนื่องจากการวาดแบบแบบนี้นะครับ รัศมีแต่ละจุดมันต่างกัน ความโค้งมนอาจจะไม่สมบูรณ์ เราจะต้องมาแต่งตรงตำแหน่งที่เป็นรอยต่อ ที่รัศมีต่างกันแบบนี้นะครับ ท่านจะเห็นว่ารัศมีของใบพัดจะชิดขอบปากด้านบนนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่ง เป็นการป้องกันลมหมุนย้อนหมุนวนกลับขึ้นไปในระบบนั่นเอง และในการนำแบบไปใช้งานนะครับ ผมจะวาดแบบใส่ สังกะสีแผ่นเรียบนะครับ แล้วก็ตัดเป็นรูปทรงไว้อย่างนี้ และในการเปิดช่องให้ลมเข้านะครับ ผมจะเปิดอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของวงพัดลมนะครับ เมื่อท่านได้วาดแบบพัดลมหอยโข่งเป็นแล้วนะครับ ก็ให้ท่านหาขนาดที่ท่านต้องการจะสร้างนะครับ วาดเป็นแบบเก็บไว้ และในโอกาสต่อไปผมจะมานำเสนอการสร้างของจริงให้ท่านดูอีกครั้งนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็คงจะขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามรับชมมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ